บักม่วงมื้อนี้กินส้มกินแซว กินบักส้ม
ม่วงเหลือต้นขอด
บักส้มยามมื้อแลง บักม่วงมันเป็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันเป็ดในม่วงน้ำดอกไม้ บ่เคยได้ยินจักเทื่อ ม่วงมันเป็ด
ม่วงมันเป็ด ม่วงเฮิมอะนะ เขาเอิ้นบักม่วงใกล้แต่สิเฮิม เขาเอิ้นบักม่วงมันเป็ด บ้า พี่น้อง เจียวน้ำปลาหวาน แซ่บๆ คุยๆ คุยๆ
มีเขียวแล้วมะ จำได้ มันก็แซ่บอ่ะ
แซ่บ ไปไฟสูงหลายคน
มันสิสุกแล้ว
นี่ ตาสว่างจ้า นี่พี่น้องเด้อ เนื้อแรงอยากออกหวานนะ นี่พอดี
มันยังบ่ส้มเนาะ
จ้ำปลาหวาน
หวานเหรอ สูตรทุบบักม่วงป่าสำหรับเนาะ เนี่ย นี่มันเปลืองโป่งออกแต่แซ่บ
ม่วงป่ายังแซ่บเด้อพี่น้อง ทุบเอา ผู้เฒ่าเพิ่นว่า กินบักส้ม กินบักม่วงจังซี่ เพิ่นว่าอย่าเอามีดปาดพี่น้อง มันถืกคมมีดแล้วมันสิเปรี้ยวแฮงส้มแฮง เพิ่นเอาค้อนทุบเอาพี่น้อง แซ่บสูตรโบราณ โบราณ โบราณเพิ่นเอาค้อนทุบเอาตั๊ว ไปไฮ่ไปนา ไปป่า ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่ ไปเห็นบักม่วงเอาค้อนทุบเอา เพิ่นบ่เอา เพิ่นว่าอย่าเอามีดปาด
บ่แม่นเพิ่นบ่มีมีดบ่
ครับ
เพิ่นเว้าไปจังละ
เพิ่นว่ามันส้ม มาเด้อพี่น้องนะ
ส่วนบ๊ายบาย
เปิดตาสว่างจ้า หน้านี่พี่น้อง ทางบ้านพ่อใหญ่ตุ่ยบักยางนี่พี่น้อง เนี่ยที่เขาสงกรานต์ ไปสงกรานต์แต่เก่า สมัยเป็นบ่าวพี่น้อง ไปขึ้นบักยาง โอ้ย แซ่บแบบม่วน กลับบ้านผาป่า โอ้ย ม่วนขนาดไปขึ้นบักยางบัดนี้
อันนี้ส้มอยู่ นี่หวาน ส้ม
เดือน 5 เดือน 6 ฝนเริ่มตก ชาวบ้านเพิ่นตุยหลาย บักยาง บักหว้า บักหว้าหยังก็
หว้าขี้มด
บักหว้าขี้มด หน่วยน้อยๆ นะพี่น้อง หวานหวาน หน่วยน้อยๆ หว้าขี้มด แล้วก็มีบักหว้าหยังก็ บักหว้ากล้า บักหว้าชมพู่ติ
หว้าชมพู่บ่ทันได้เป็นดอก สงกรานต์ บักหว้าขี้มด
ครับ แล้วก็มะหว้าตูดเป็นรูพี่น้อง พี่น้องจักว่ามะหว้าตูดเป็นรู บักหว้าดากวนนะพี่น้อง บักหว้าดากวน นี่ไงๆ ซ้ำเพียโป้มือพี่ โอ้ย เอามากินสิ แซ่บ หน่วยสุกแห้งๆ ดำๆ หวานพี่น้องเอ๋ย
นี่เนาะ เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้ว
มันสูญพันธุ์หรอวะ หว้าดากวน พ่อใหญ่ตุ่ยบ่ค่อยเห็น เห็นแต่สมัยหนุ่มๆ พุ้น
เปลือกมันแข็งพี่น้อง
ยุค 90
มันหยาบ เปลือกมันหยาบนะ
เอาเบิ่งเนาะ มาเว้าเรื่องเฮ็ดคลิปให้พี่น้องฟังจักหน่อย พี่น้อง พ่อใหญ่ตุ่ยได้ยินกัน หลายๆ คนเนาะ หลายๆ คนเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นท้อแท้ เพิ่นบ่ผ่านบ่หยัง ถือว่าผ่านแล้วก็บ่ได้เงินจังซี่แหมพี่น้อง บ่ต้องท้อพี่น้อง อดเอา เล่นไปเรื่อยๆ บางคนก็ถึงขนาดเว้าว่าสิปิดโหมดมืออาชีพ โอ้ย สิไปปิดเฮ็ดอิหยัง ถ้าไปปิด มันเจ้าปิดโหมดมืออาชีพ เจ้าสิเซาจับโทรศัพท์บ่ล่ะ เจ้าก็บ่เซาบายโทรศัพท์คือเก่า เล่นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ว่ายามใดมันได้เองดอก
บ่ได้ก็เล่นไป
บ่ได้ก็เล่นไปตัวเนาะ
เล่นคือเก่า
เฮ้ย พ่อใหญ่ตุ่ยบ่ได้ซีเรียสเด้ แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ่ยมีสองทาง สองทางพี่น้อง มันจั่งใดพ่อใหญ่ตุ่ยก็ได้ถ่ายคือเก่า เพราะว่าอยู่ทางบ้านสีแดงนั่น พ่อใหญ่ตุ่ยก็สร้างรายได้ได้ ไหนๆ ก็สิได้ถ่าย ถ่ายทางนี้แล้วก็เอาลงทางนี้ เอาลงบ้านสีแดง ก็ได้ถ่ายคือเก่า ได้เล่นคือเก่าพี่น้อง ก็เลยเล่นไปควบคู่ ทางพี่ผ่านยามใดก็อย่าเถาะ แล้วแต่ บ่เซาเลยพ่อใหญ่ตุ่ย อย่าท้อเด้อพี่น้อง อย่าท้อ เดินหน้าอย่างเดียว ลุย เฮาบ่รู้ดอกว่าวันข้างหน้าเฮาสิจั่งใดอะ เฮาสิดังข้ามคืนยังไงล่ะพี่น้อง หรือว่าปี๊บเดียว ปี๊บปี๊บ <laughs> ไปขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ความฝัน เฮาบ่เป็นหยังดอก เฮาอย่าจะไปหวัง อย่าไปโฟกัสเรื่องรายดอกรายได้ เฮาเล่นด้วยใจรัก
หวาน
เฮาบ่ได้ลงทุนอีหยังพี่น้อง เปิดโหมดมืออาชีพไปแล้วก็บ่ได้ลงทุนอีหยังดอก เพียงแต่เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เพียงแต่เฮาโพสต์เล่น เฮาก็โพสต์เล่นเนาะ ไปป่าไปทุ่งไปท่า ไปไฮ่ไปนา เก็บเห็ด ขุดปู เฮาก็ถ่ายมาให้กันเบิ่งอยู่ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ให้กำลังใจทุกผู้ทุกคน ผู้บ่ได้ก็สู้ต่อไป ผู้บ่ทันผ่าน ผู้ผ่านแล้วก็พยายามเด้อ เฮ็ดคอนเทนต์ส่งเพิ่น
เก็บเหรียญให้มันได้เด้อ
เก็บเหรียญให้ได้ พี่น้อง
หวาน
เม็ด จับ
กินบ่ได้ล่ะ แต่ว่าเปลือกแข็ง ยำเปลือกบ่ได้พี่น้อง
มันดีนี่ล่ะ เปลือก
เดี๋ยวไว้เลย
คุยเลย อ้าว พี่น้อง อ้าปาก อ้าปาก อื้อหือ
คันเป็นมันแล้วจะบ่เปรี้ยวนะ แซ่บ
คุยเลย คุยตั้งตอนหอมแดงละ
พอแล้วนะจ๊ะ